ชะโดเดือดนะเพื่อนๆนะอีกอีกตัวแล้วเพื่อนๆคิดก่อนไม้แรก อืมได้อยู่
ติดแล้วติดแล้ว
อื้อหือขึ้นเห็นปากเบลอเลย
เนี่ยมันขึ้นแล้วนะดีแล้วสี่ครั้งเลย ลงลงมาแล้ว ลงมาเลย
ขาวขึ้น เริ่มขึ้นแล้วนะ
เริ่มมีเหยื่อแล้วกลัวแปลกๆเหี้ยอะไรกัน
รอหางไอ้ขาวมาแล้ว
กินน้ำเร็วเร็ว เยอะ
ลงช้าว่ะ
เยอะเยอะ ขึ้นเนี่ยดู
วุ่นจังเลยนะ เรียบร้อยเพื่อนๆเรียบร้อยเพื่อนๆจำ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  จำจำ จำ เพื่อนๆนะเพื่อนๆนะ
เข้าโคตรมาแป้งเนี่ยเข้าปากด้วย
เข้าปากด้วยเพื่อนๆนะ เพื่อนๆในนี้เราก็มีผลงานแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆ
บ่อนี้ไม่ใช่ที่ ผู้หญิงก็มาตี
บ่อนี้ต้องเซียนเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ หายไปไหนตัวนึง
ลงน้ำไปแล้ว
ฮะ
เข้าไปลง
เกี่ยวตามันนั่นนะเมื่อกี้เนี่ย โอ้สวยๆเลยเนี่ย นี่สวยเลยนู่นไม่ถึง ปิดหน่วงไว้ซะหน่อยปิดหน่วงไว้เยอะเลย
มันกูก็อ่อน
นี่ก็อ๋อเนี่ยคันสไลด์นะเนี่ย เวทไม่มีบอกด้วย ไปไหนแล้วไม่รู้วะ ลมมาอีก โอเคโอ้เร็วพุ่ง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  อุ้ยเพื่อน จะโดยโดเพื่อนนะจะโดนะ เรางัดเลยเพื่อน เอ้ย เพื่อนๆนะมีชะโดแล้ววันนี้ จากผลงานเพื่อนๆนะได้ไปช่อนไปตวงแล้วเพื่อนๆนะแล้วก็นี่ก็จะเป็นชะโดนะเพื่อนๆนะ นี่จะเป็นคันสไลด์เพื่อนๆคันสไลด์อีกรุ่นนะเพื่อนๆนะดูเพื่อนๆดูลายแบงค์สวยมากเลยเพื่อนๆนะ จะเป็นคันสไลด์ก็ลอกก็ลอกตัวนี้เพื่อนๆเอาอยู่นะเพื่อนๆนะไม่ต้องกลัวไซส์ขนาดนี้ก็ ไซส์สวยเพื่อนๆนี่นะเพื่อนๆนะ นี่ สวยงามเพื่อนๆนะ วันนี้เราก็มีผลงานละได้สองตัวแล้ว ทำหลุดไปตัวนึงเพื่อนๆนะตกขึ้นมาบนฝั่งแล้วแล้วมันเพ่นลงไป ภาษาอันนี้เป็นภาษาบางมุนาคเพื่อนๆนะครับเพ่นเพ่นก็คือมันเลื้อยลงไปแล้วในน้ำเพื่อนๆแล้วก็ปล่อยมันไปเพราะตัวมันน้อยด้วยเพื่อนเดี๋ยวเราเอาใหม่นะเพื่อนนะเรามีฝีมืออยู่แล้วแล้วก็ ตกด้วยคันตัวนี้เดี๋ยวแล้วเพื่อนๆคันหมานนะเพื่อนนะลอกกระหมานนะเพื่อนนะเพื่อนๆถ้าไหนสนใจก็อย่าลืม เพื่อนๆเดี๋ยวจะปักไว้ให้เพื่อนๆนะนี่ สวยงามเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราไปดูผลงานคันสไลด์ตัวนี้กันต่อเพื่อนๆนะว่าเราจะมีผลงานเพิ่มไหมนะเพื่อนๆนะ ไป ซุ่ม ขุดขุด นั่นแหละ ขุดขุด ขุดขึ้น ขึ้นบ่อยตรงนั้นอ่ะ อืม คือตีไม่ออกเออ
ไอ้ชามันเอาช้อน ช้อนยาวมาตัดไปเหยียบตะปูไอ้เหยียบได้โดนเนี่ยตีซ้ายมือนะซ้ายมือ ได้โดนตั้งหลายตัว
ที่เนี่ยนะ
เออ ที่บอกรูก็ได้ เอาช้อนจริงๆไงมาตีเป็นแบนแล้วก็เจาะรู มันกินข้าว หมดหายหมดหายกินข้าว
สุธีไง เจอสุดทามไป เฮ้ยเอาแล้ว โอ้ยเพื่อน โอ้ยเพื่อนเพื่อนโอ้ยเพื่อน อืม จะโดนอีกแล้วเพื่อน โอ้ยอ้วนตาเพื่อนเพื่อน เพื่อนนะ
ตีเหยียบตีกลางน้ำเหรอ
นี่เพื่อนจะโดนอีกแล้ว ก็ ประสบความสำเร็จอีก ตัวนึงเพื่อนนะนี่ ชะโดอีกแล้วแต่ไซส์เล็กย่อมลงมาหน่อย คันเบ็ดสไลด์ตัวนี้เพื่อนๆได้อีกหนึ่งแต้มไป ตามกันต่อเพื่อนๆ ชะโดเดือดนะเพื่อนๆนะอีกอีกตัวแล้วเพื่อนๆอีกแต้มแล้วโอ้ยเพื่อนๆ ไป เพื่อนๆได้อีกแต้มแล้ว ชะโดเดือด วันนี้ก็พอแค่นี้เพื่อนๆนะเพราะว่า มันก็เริ่มมืดแล้วเพื่อน มันเหมือนจะไม่มืดนะเพื่อนมันเริ่มเย็นแล้วล่ะแล้วก็ได้เวลาแล้วด้วยเพื่อนๆ ก็ กลับบ้านเก็บของกลับบ้านกันเพื่อนๆนะ เพื่อนๆก็อย่าลืมนะเพื่อนๆกด ถูกใจกดไลค์กดแชร์เพื่อนแล้วก็ฝากผลงานนะฝากคันเบ็ดสไลด์คันนี้ไปด้วยนะเพื่อนๆ แค่นี้เองเพื่อนมาต่างจังหวัดนี้ผมอยู่ต่างจังหวัดเพื่อนนะผมก็ พกติดรถมาด้วยนะเพื่อนนะยังไงก็อย่าลืมเพื่อนๆ ไป กลับบ้านกัน